ขอโอกาสพระมหาเถระทั้งหลาย มีพระเดชพระคุณพระธรรมวัชรวิสุทธิ์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10เป็นต้นเป็นประธาน พร้อมกันนั้นก็มีท่านรองเจ้าคณะภาค 10ทั้งสองรูป พระเถรานุเถระในเขตภาค 10โดยเฉพาะจังหวัดอุบลราชธานี ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย วันนี้มีท่านกันตพลสุขสงฆ์ นายอำเภอวารินชำราบ ท่านสมมาตรโพธินายอำเภอพิบูลมังสาหาร คุณทรงกรดไก่กังวานนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแสนสุข และญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ที่มาร่วมบุญในวันนี้ ถือว่าเป็นงานบุญอันใหญ่ ที่หลวงพ่อของเรา ก็คือหลวงพ่อขุนท่านพระครูอุดม ธรรมกิจ ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอชั้นพิเศษ ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอวารินชำราบวัดใหม่ทองสว่างแห่งนี้ ถือว่าเป็นมงคลสำหรับลูกศิษย์ลูกหาทุกรูปทุกท่าน ส่วนที่เป็นพระก็ดีเป็นญาติโยมก็ดี เห็นหลวงพ่อมีอายุมั่นขวัญยืนถึงอายุ 94 ปี การที่คนจะมีอายุยั่งยืนอย่างนี้ ให้ถือว่าเป็นบุญญาบารมี คนที่มีอายุมาก มีโอกาสได้สร้างบารมีมาก ญาติโยมเหมือนกัน มีอายุมากมีโอกาสสร้างบุญมาก ถ้ามีโอกาสสร้างบุญมากเราไม่ไขว่คว้าเอาบุญ ถือว่าขาดทุนศูนย์กำไร ถือว่าขาดทุนศูนย์กำไร เพราะฉะนั้นการที่เรามีอายุมาก มีโอกาสทำบุญก็รีบทำ มีโอกาสทำความดีก็รีบทำ เพราะเราทุกท่านทุกคนล้วนมุ่งไปสู่ความตายทั้งนั้น ใครจะไปก่อนใครจะไปหลัง อยู่ที่บุญของเราอยู่ที่บารมีของเรา เพราะฉะนั้นคนที่เสียชีวิต เราจึงเรียกว่าคนหมดบุญนะไปเอาบุญแต่หมดบุญ หมดบุญคือหมดเวลาสร้างบุญบารมี ดังนั้นท่านทั้งหลาย วันนี้หลวงพ่อมีอายุพรรษาการถึง 94 ปี ถือว่าเป็นพระมหาเถระรูปหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีของเรา และเมืองดินแดนแห่งนี้ก็เป็นที่อยู่ของพระสุปฏิปันโน ยกตัวอย่างหลวงพ่อชาวัดหนองป่าพงเป็นต้น เป็น เขาเรียกว่าเป็นแหล่งเพาะพันธุ์แห่งนักปราชญ์ หลวงพ่อขุนของเราก็เช่นเดียวกัน เป็นพระเถระที่สนองงานคณะสงฆ์ด้วยดีมาตลอด เมื่อ ตั้งแต่เป็นเจ้าวาด มานับเป็นเวลาหลายสิบปีหลายสิบปีเป็นเจ้าคณะตำบล ดูแลพระสงฆ์องค์เณร นะและก็ที่สำคัญก็คือ ดูแลอย่างเดียวไม่พอ บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน นะดูแลความสุขความทุกข์ของประชาชนที่นี้ ทำให้ท่านเป็นที่เคารพรัก เป็นที่นับถือของท่านสาธุชนทั้งหลาย นับว่าท่านเป็นแบบ อย่าง เป็นแผน เป็นบ้านให้กับพระกับเณรกับญาติโยมทั้งหลาย คำว่าเป็นแบบก็คือเป็นแบบอย่าง เป็นตัวอย่างให้เราประพฤติตาม เป็นตัวอย่างให้เราประพฤติตาม เรียกว่าเป็นแบบอย่าง เป็นแรง ก็คือเป็นแรงกายแรงใจช่วยสนับสนุนงานคณะสงฆ์มาโดยตลอดตั้งแต่เป็นหนุ่มๆแล้วนะโยมทั้งหลายบางท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้อาจจะเกิดไม่ทัน ในยุคที่หลวงพ่อเป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่ม บวชมาแล้วเป็นเจ้าวาดตั้งแต่หนุ่มๆแล้วก็ได้สร้างวัดแห่งนี้จนเจริญรุ่งเรือง และก็เป็น นอกจากเป็นแรงกายแรงใจแล้ว ยังเป็นแรงสนับสนุน ช่วยคณะสงฆ์อีกด้วย นอกจากเป็นแรงแล้วท่านยังเป็นแบบเป็นอย่าง เป็นแบบให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เดินตามดำเนินชีวิต ชีวิตของหลวงพ่อจึงเป็นชีวิตที่ประเสริฐเป็นชีวิตที่ประเสริฐยาวนานมาถึง94ปีซึ่งต่อไป อีก2ปี ก็จะเป็นวันปีครบรอบนักษัตร ครบ8รอบนะ8รอบ96ปี ก็เป็นปีที่เป็นมหามงคลอย่างยิ่งของหลวงพ่อ และก็ ชีวิตของหลวงพ่อต้องดำเนินต่อไป นะอาจจะเป็นร้อยๆปี หรือหลายร้อยปีก็ได้ ร้อยกว่าปีขึ้นนะ อาตมาก็คิดว่าคนในประเทศไทยเราเนี่ย ร้อยกว่าปีขึ้นไปเนี่ยหาได้ยากแล้ว สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสเตือนเราท่านทั้งหลายว่า ชีวิตมนุษย์ในยุคนี้คือในยุคของพระพุทธองค์เนี่ย มีอายุ ไม่ถึง100 ปี ถึงเกิน100 ปีก็มีบ้างแต่น้อย เพราะฉะนั้นมัจจะคือสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ อย่าได้ประมาท ในการสร้างคุณงามความดี อย่าได้ประมาทในการสร้างบุญบารมีเพื่อประดับตน เป็นเสบียงเลี้ยงตน คำว่าเป็นเสบียงเลี้ยงตนเนี่ย คือการทำบุญเนี่ยมันเป็นการเลี้ยงชีวิต ชีวิตของเราจะสุขสมหวัง มีความสุขสนุกสนานรื่นเริงมีความสุขในชีวิต เพราะบุญญาบารมีที่เราสร้าง ท่านทั้งหลายอย่าคิดว่าทุกสิ่งในโลกนี้ที่เกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยเป็นเรื่องบังเอิญ ทุกอย่างมีเหตุมีผลทั้งนั้น โดยเฉพาะหลักพระพุทธศาสนาของเรา ไม่มีสิ่งใดที่จะบันดลบันดาลให้เราได้ นอกจากกรรมลิขิตคือ ลิขิตด้วยกรรมคือการกระทำของเราเองเพราะฉะนั้นหลวงปู่ การที่ท่านมีอายุยืนยาวมาจนป่านนี้เนี่ย ท่านมีบุพเพกตะปุญญาตาเป็นพื้นฐาน เป็นพื้นแม่ท่านมีบุพเพกตะปุญญาตาเป็นต้นทุน มีบุญญาบารมี เป็นพื้นฐานของการปฏิบัติ เรียกว่ามีบุญเป็นต้นทุนมาก่อน คนเราจะอายุยืนเพราะเรามีบุญเป็นต้นทุน ท่านเห็นไหมว่า คนเราเกิดมาในโลกนี้บางคนยังไม่คลอดจากท้องพ่อท้องแม่เลย ตายก่อน บางคนเกิดมาแล้วไม่กี่ปีก็ตาย บางคนเกิดมาเป็นวัยรุ่นก็ไปซะก่อน พ่อแม่ยังไม่ได้เป็นที่พึ่งพา บางคนวัยกลางคนก็จากโลกนี้ไป บางคนก็เข้าสู่วัยแก่แล้ว บางคนก็สู่วัยชราแล้ว เพราะฉะนั้นชีวิตที่เกิดมาในโลกนี้เนี่ย ล้วนมีความตายเป็นที่สุดอย่างที่กล่าวแล้วเพราะฉะนั้นโอกาสมาถึงแล้ว ท่านที่เกิดมาในโลกนี้นะ โอกาสมาถึงแล้วโอกาสอะไร โอกาสสร้างคุณงามความดี บุญจึงเป็นเครื่องหนุนนำชีวิตของเรา บุญเป็นเครื่องหนุนนำชีวิตของเราหลวงปู่มีบุพเพกตปุญญาตาเป็นต้นทุน คือความเป็นผู้มีบุญที่สร้างไว้ในชาติปางก่อน มันหนุนนำมาหาชาติปัจจุบัน เพราะนั้นบุญจึงเป็นเครื่องหนุนนำชีวิตทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ท่านบอกว่าบุญเป็นเครื่องหนุนนำชีวิตหนุนให้ยามอยู่มีคนรักหนุนให้ยามจากมีคนอาลัย หนุนให้ยามอยู่มีผู้เลี้ยงกาย หนุนให้ยามตายมีผู้เลี้ยงวิญญาณ นะนี่คือเป็นหนุนนำชีวิตของเราแม้เราจากโลกนี้ไปแล้วนะบุญก็เลี้ยงเรา เพราะฉะนั้นหลวงปู่จึงเป็นคนที่มีวาสนาเป็นทุน มีบุญเป็นยา มีเมตตาเป็นบ้าน มีลูกหลานเป็นผ้าห่มมีอารมณ์เยือกเย็น นี่เป็นสูตรของคนมีอายุยืนนะ โยมทั้งหลาย มีวาสนาเป็นต้นทุนเลย บางคนก็ อายุ ไม่มากก็จากโลกนี้ไปอย่างที่กล่าวแล้วแต่หลวงปู่มีวาสนาแข็งแรงมากแข็งแกร่งมากเรียกว่าเป็นซุปเปอร์แมนมาตั้งแต่วัยรุ่น ได้ทำงานการศาสนาอย่างมั่นคง จนย่างเข้าสู่วัยชรา ก็ยังแข็งแรงอยู่ ไม่เหนื่อยนะไม่เหนื่อยยังอดทนทำงานได้ในฐานะเจ้าว่านี่เป็นวาสนาแท้ๆมีวาสนาเป็นทุนแล้วยังไม่พอ ต้องมีบุญเป็นยาด้วย เรามีบุญไหม ที่จะฐานของเราให้เราได้มีชีวิตยืนยาวเรามีบุญไหม ถ้าเราหมดบุญเมื่อไหร่เราก็จากไปเมื่อนั้น เพราะนั้นท่านทั้งหลายที่เป็นข้าราชการก็ดีพ่อค้าประชาชนก็ดี ในยามอยู่ที่ดำรงตำแหน่งข้าราชการ เราสร้างบารมีสร้างตำนานในตำแหน่งให้เกิดขึ้น อย่ามีเฉพาะใบ ถ้าเป็นพระก็เลยมีเฉพาะใบตราตั้งผลงานไม่มี ถ้าเป็นโยมก็มีเฉพาะตำแหน่ง ตำแหน่งนายอำเภอตำแหน่ง ผู้ว่าตำแหน่งอบต.ตำแหน่งนายกมีเฉพาะตำแหน่ง เสร็จแล้ว ไม่ได้สร้างความดีในตำแหน่งนั้น ถือว่าขาดทุนศูนย์กำไร ฉะนั้นต้องมีบุญเป็นยา หลวงปู่มีเมตตาเป็นบ้าน ผู้ที่จะอายุยั่งยืนยาวนาน ต้องเจริญพรหมวิหาร โดยเฉพาะเมตตาพรหมวิหาร เมตตาพรหมวิหารนี่ทำให้คนอารมณ์เย็น เมตตาคืออะไร เมตตาก็คือความปรารถนาดีอยากจะให้คนอื่นมีความสุข นะปรารถนาดีอยากจะให้คนอื่นมีความสุขไม่อิจฉาริษยาไม่พยาบาทผู้อื่น ทำให้จิตใจของเราไม่ทุกข์นะ จิตใจของเราไม่ทุกข์เนี่ย ทำให้ ชีวิตของเราสบาย ตรงกับภาษาบาลีว่าสัปปายการีนะพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสได้เหมือนกัน ว่าคนที่จะมีอายุยืน เบื้องต้นเนี่ย ต้องเป็นสัปปายการี สัปปายการีคืออะไร ทำเรื่องที่สบายสบาย ถ้ามันหนักนักของหนักก็วางลง ทุกข์ใจที่มีอยู่ทุกข์หนักก็วางทุกข์ลงมันก็สบายเท่านั้นเอง นั้นเรามีทุกข์แต่เราแบกทุกข์ไว้ทั้งปีทั้งชาติ เราก็หนักทั้งปีทั้งชาติสุดท้ายมันก็บั่นทอนชีวิตเราทำให้ชีวิตของเรานั้นสั้นลงสั้นลงโดยลำดับนี่สัปปายการี พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างที่สองสัปปายเยมัตตัญญูแม้ในสิ่งที่สบายก็ต้องรู้จักประมาณ รู้จักประมาณในการเสพว่าอย่างนั้นนะเสพรูปเสพรสเสพกลิ่นเสพเสียง รูปเสียงกลิ่นรสเสพสัมผัส ให้อยู่ในฐานะที่พอประมาณ ท่านใช้คำว่ามัตตัญญูรู้จักประมาณ เสพกลิ่นเสพรสเสพแม้แต่เสพอาหาร กินอาหารแต่พอประมาณ นะหรือเสพสิ่งเสพติดทั้งหลายสิ่งเสพติดไม่ได้หมายความว่ายาเสพติดนะ เสพรูป เสพเสียงเสพกลิ่นเสพรสเสพสัมผัสเหล่านี้เราเรียกว่ากามารมณ์ เสพกามารมณ์ต้องเป็นไปโดยพอประมาณนะสิ่งที่สบายก็ต้องเสพพอประมาณนั่งพอประมาณนอนพอประมาณ นะอันนี้ อย่างที่สองสัปปายเยมัตตัญญู อย่างที่สามปณิตะโภชีนะบาลีท่านว่าอย่างนั้นหมายความว่าอย่างไง หมายความว่ากินอาหารที่ประณีต กินอาหารที่ประณีต ตามหลักโภชนาการเลย พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นนักโภชนาการชั้นเอกของโลกเนี่ย นักโภชนาการปณิตะโภชี รับประทานอาหารที่ประณีต คือที่มีประโยชน์ย่อยง่าย อันนี้เป็นสูตรของคนที่มีอายุยืน ประการที่สี่ท่านบอกว่ากาลจารี การเที่ยวไปในเวลาที่เหมาะสม บุคคลที่เที่ยวกลางคืนเที่ยวในเวลาที่เหมาะสม อายุไม่ยืน อายุไม่ยืนเพราะฉะนั้นกาลจารีก็คือเที่ยวไปในเวลาที่เหมาะสม ถูกต้องถูกการ คนติดอบายมุขก็เช่นเดียวกันเข้าในข่ายนี้ อายุไม่ยืนเที่ยวดูการละเล่นเที่ยวดูหนังอะไรต่างๆเพลินไปหมด พอเพลินแล้วก็ประมาทประมาทก็อายุไม่ยืนนะ ประการสุดท้ายพรหมจารีประพฤติพรหมจรรย์ หลวงปู่เข้าในข้อนี้ทุกข้อและข้อสุดท้ายคือประพฤติพรหมจรรย์ หลวงปู่เป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ตั้งอยู่ในเมตตาจึงเป็นผู้ที่มีอายุยืนเป็นที่พึ่งของลูกของหลานจนปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ก็ ขอให้ยึดหลวงปู่ไว้เป็นแบบเป็นตัวอย่าง ในฐานะสองฐานะฐานะหนึ่งคือความเป็นผู้มีอายุยืนว่าท่านทำอย่างไร ฐานะที่สองคือปฏิปทาข้อวัดปฏิบัติที่ท่านทำประโยชน์แก่ประเทศชาติแก่พระพุทธศาสนา จนได้รับแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอชั้นพิเศษ ในวันนี้ จึงขออนุโมทนาท่านทั้งหลายท่านที่มาในวันนี้มีท่านในอำเภอวารินชำราบท่านในอำเภอพิบูลมังสาหารท่านนายกเทศมนตรีตำบลแสนสุขและญาติโยมที่ไม่ได้เอ่ยนามนะเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทุกท่านเลยขอท่านทั้งหลายจงตั้งมั่นในสองส่วนส่วนหนึ่งดูตามปฏิปทาที่หลวงปู่ประพฤติปฏิบัติส่วนสองก็ดำเนินชีวิตตามที่หลวงปู่ประพฤติปฏิบัติทำให้อายุยืนนั่นเอง รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสา ด้วยเดชานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ขอโปรดบันดาลอปทานพรให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละอายุขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนวรรณะขอให้มีผิวพรรณผุดผ่องใส สุขะขอให้มีความสุขกายสบายใจ พละขอมีพลานามัยเข้มแข็งแรงปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด เป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมน้อมนำตนให้พ้นทุกข์ประสบสุขอันไพบูลย์แล้วไซขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแก่ท่านทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ